บรรยากาศหาอยู่หากินยามเช้าครับพี่น้อง ครับมื้อนี้เฮาสิมายาม ตุ่มซิ่งพี่น้อง หรือว่าไส้ซิ่งครับนี่ครับท้องฟ้าสวยงามครับมื้อนี้ครับ ประมาณหกโมงเลยเด้ครับแต่ว่าบ่ทันแจ้งอยู่ครับพี่น้องนี่ครับท้องฟ้าสวยงามครับ นี่ครับหมายเฮาครับเอามาใส่หมายไว้ ครับไปเบิ่งหมายครับ <coughs> นี่ครับ หมายของเฮาครับ สาเจ้าเสน่ห์นี่แหละครับ หมายของ นี่ครับหมายเฮาครับ เบิ่งพี่น้อง นี่ครับโอ้ท้องฟ้างามครับพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง หมายเฮาครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า สิหมานบ่ครับพี่น้อง เอ้า กบโดดแล้วพี่น้อง นี่ครับหมายเฮาครับ